สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารับฟังเกี่ยวกับเรื่องการทำความดีนะครับผม การทำความดีนี้เป็นการทำความดีที่เริ่มต้นได้ด้วยตัวเองนะครับ จากประสบการณ์ของเพื่อนผมเองนะครับผม หลังจากนี้เราจะให้เพื่อนของผมได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การทำความดีนะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ แล้วสำหรับความดีของผมนะครับ มีวันหนึ่งนะครับ ผมได้รอรถเมล์เพื่อที่จะมาโรงเรียนนะครับ มีป้าอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเดินมาหาผมขอความช่วยเหลือ ให้ผมโทรศัพท์เข้าเครื่องของเขานะครับ เขาทำโทรศัพท์ของเขาหาย ผมก็ได้โทรเข้าไปนะครับ แต่แล้วโทรไปก็ไม่มีใครรับนะครับ ผมก็เลยถามป้าว่า แล้วป้าไปทำหายไว้ที่ไหนล่ะครับ ป้าเขาบอกว่าป้าทำหายที่ป้ายรถเมล์เจ๊เล้งอะลูก ผมก็เลยอาสาพาป้าเขาไปหาโทรศัพท์ที่ป้ายรถเมล์นั้นนะครับ
แล้วสรุปเออหาเจอไหมครับผม
เอ่อได้พยายามหาเต็มที่แล้วครับ โทรหลายรอบแล้ว แต่แล้วก็หาไม่เจอครับผม
อ๋อครับ ก็เป็นการทำความดีที่เป็นเอ่อไม่สำเร็จแต่ว่าสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเองครับ อย่างน้อย ป้าแกก็คงดีใจที่ยังมีคนไทยคนประเทศนี้มาช่วยแกครับ ครับ